สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมยามบ่ายวันอาทิตย์นะคะ มาพบกับ Market Today เป็นประจำทุกๆวันค่ะ บ่ายสองแบบนี้ ผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะ Money and Banking Channel รวมไปถึง YouTube กันด้วย อีกหนึ่งช่องทางสวัสดีทุกๆท่านนะคะ Money and Banking Podcast ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Market Today นะคะ อยู่กับหญิงหญิงวิมลวรรณเศรษฐถาวรค่ะ ยังคงมีเรื่องราวในเรื่องของการลงทุนมาฝากกันด้วย เช่นเดียวกับกลุ่มทูนะคะ ที่ต้องบอกว่าพร้อมยืนเคียงข้างคนไทยนะคะ ให้ร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ แน่นอนสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ไม่มีใครอยากให้มันลุกลามหรือว่าบานปลายไปมากกว่านี้นะคะ ดังนั้นเราต้องดูแลตัวเองด้วย ดูแลคนที่คุณรักด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนก้าวฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนในตลาดหุ้นมีโอกาสได้ดีอกดีใจเนาะ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ ไปกันที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย จุดนิดๆนี่แหละ แต่ว่าถือว่าเป็นการปรับขึ้นในรอบ หนึ่ง ปีกว่าๆเลยนะคะ หลังจากที่เราเกิดวิกฤตมา หลายๆคนมองว่า เอ๊ะ ตลาดมันจะไปต่อหรือเปล่า หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของภาพรวมการลงทุนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วเราจะเลือกหุ้นลงทุนตัวไหนดีในภาวะที่ตลาดกำลังขึ้นแบบนี้ แต่วันนี้อยากจะชวนทุกๆคนมาพูดคุยกันนะ ว่าในตลาดหุ้นของเราเนี่ยมันมีหุ้นหลากหลายประเภท แล้วรู้หรือเปล่าว่าหุ้นที่เราเลือกลงทุนอ่ะเป็นหุ้นประเภทไหน วันนี้หญิงหยิบบทวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นบทความจากทางด้านของเซ็ตเนี่ย เซ็ตที่เป็นตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเรานะคะ มาเปิดเผยหรือว่ามาถ่ายทอดกันอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะให้ทุกๆคนทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน เขาบอกว่า หุ้นในตลาดบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายตัวก็จริง แต่ว่าถ้าแบ่งเป็นหลากหลายประเภทเนี่ยมันก็จะแบ่งได้สักประมาณ ห้าถึงหก ประเภทนะคะ วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งกูรูระดับโลกด้านการลงทุนคุณปีเตอร์ลิชเนี่ยเขาก็บอกว่าหุ้นแต่ละตัวแต่ละประเภทการเลือกลงทุน การเลือกว่าจะไปกำไร การเลือกว่าจะขาดทุน หรือว่าการเลือกที่จะเข้าไปซื้อ มันต้องดูอะไรกันบ้าง ประเภทแรกของหุ้นนะคะ คือหุ้นโตช้า หุ้นโตช้าเนี่ยจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่บางครั้งธุรกิจค่อนข้างที่จะอิ่มตัวแล้ว แต่ก็ยังคงจ่ายเงินปันผลได้ดีอย่างสม่ำเสมอหุ้นหมวดเนี้ยก็คือจะเรียกว่าหุ้นโตช้า นอกจากนี้ยังมีหุ้นแข็งแกร่งนะคะ หุ้นแข็งแกร่งชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ บริษัทเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างแข็งแกร่งไม่หวือหวา ก็คือเรื่อยๆมาเรียงๆแต่เติบโต อยู่กันแบบนิ่งๆไม่หวือหวา แล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ปลอดภัย แม้จะเกิดวิกฤตก็ยังอยู่รอด ตอนนี้เราก็เห็นนะคะ มีหลากหลายบริษัทที่ถึงแม้ว่าจะมีวิกฤต แต่ว่าบริษัทของเขาเนี่ยก็ยังไปได้ไปแบบเรียบๆเรื่อยๆกันด้วย หุ้นเติบโตก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีหลากหลายตัวในตลาดเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่มีบริษัทขนาดเล็ก และมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจให้เติบโตได้ในอนาคต จะเป็นหุ้นที่มีสตอรี่ที่โดดเด่นด้วยนะคะ มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาไม่นานค่ะ หุ้นวัฏจักรนี่เราได้ยินกันอย่างคุ้นหูเลยเนาะ หุ้นวัฏจักรจะเป็นหุ้นที่ขายสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่าสินค้าเกษตรต่างๆ มีรายได้เป็นฤดูกาล กำไร ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ก็มีหุ้นฟื้นตัว หรือว่าหุ้นที่เราเรียกกันว่านักวิเคราะห์ก็จะบอกว่าหุ้นที่เทิร์นอราวกลับขึ้นมาแล้วในขณะนี้ รอการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือว่าก่อนหน้านี้ราคาปรับลดลงไป ก็เตรียมที่จะปรับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง หุ้น turnaround นะคะ หรือว่าหุ้นฟื้นตัวเนี่ยก็คือบริษัทที่เคยย่ำแย่มาก่อน แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจน แน่นอนพอมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนกำไรก็จะฟื้นขึ้นมาด้วยแต่ก็ต้องดูความเสี่ยงด้วยนะคะ เพราะว่าหุ้นที่มันเคยปรับลดลงไปแบบนี้ มันก็อาจจะมีโอกาสที่ปรับลดลงไปอีก ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของนักลงทุนถ้าจะเข้าไปเลือกหุ้นตัวนี้ อีกหนึ่งตัวก็คือหุ้นสินทรัพย์มากหรือว่า asset play ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นบริษัทที่มีสินทรัพย์เช่น ที่ดิน เงินสด หรือว่าอื่นๆที่ยังไม่รับรู้มูลค่าเต็มที่ซ่อนอยู่ในงบดุลด้วยอ่ะถ้าพูดถึงงบดุลเนี่ยหลายหลายหลายคนที่เลือกหุ้นหรือว่าจะดูตามงบดุลอาจจะต้องดูบทวิเคราะห์จากทางด้านของโบรกเกอร์ที่เราดูแลอยู่หรือว่าบริษัทที่เราเลือกลงทุนและอาจจะต้องเข้าไปดูไส้ในของเขากำไรขาดทุนแผนในอนาคตแล้วตัวงบดุลเนี่ยจะต้องดูกันด้วยนะคะว่าเขามีสินทรัพย์อื่นๆอยู่ด้วยหรือเปล่าดังนั้นต้องบอกว่าหุ้นที่มันเข้าข่าย อยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยก็จะเข้าข่ายทั้ง ห้าหก ชนิดที่หญิงนำมาฝากกัน แต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะนำมาคุยกัน เพราะว่าเมื่อเรามองหาหุ้นได้แล้วใช่ไหม ว่าเราอยากจะลงทุนหุ้นที่เป็นหุ้นวัฏจักร หุ้นที่เป็นหุ้น turnaround แต่ราคาที่มันปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับเพิ่มลงในปัจจุบันที่เราเห็นอยู่เหมือนกับบอกว่า เหมือนที่เราบอกว่าโอ้ยวันนี้หุ้นที่เราเล็งไว้มันปรับเพิ่มขึ้นรู้งี้ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วดีกว่าหรือว่าเฮ้ยทำไมหุ้นวันนี้ที่เราซื้อเมื่อวานนี้ ราคาดีแต่ทำไมวันนี้มันปรับลดลงรู้งี้ไม่ซื้อดีกว่าดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราคาหุ้นและลงของตลาดเนี่ยเขาคำนวณจากอะไรกันบ้างหรือว่ามันมีปัจจัยอะไรกันบ้างก็เป็นข้อมูลจากทางด้านของ ตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะที่เอามาบอกกันตลาดหลักทรัพย์เขาเขียนว่าปัจจัยที่มีผลกระทบกับราคาหุ้น หากเราจะมองว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหรือว่าราคาหุ้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงจากอะไรมันจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์หุ้นตัวนั้นๆหรือว่าราคาหุ้นตัวนั้นๆได้ด้วยนะคะดังนั้นเราต้องมาดูว่าการหามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นมันคืออะไรกันบ้างกำหนดมาจากปัจจัยอะไรกันบ้าง ซึ่งตลาดหลักทรัพย์เขาก็บอกว่าการหามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นเกิดจากความเชื่อที่บอกว่าผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนหุ้นวันนี้ย่อมคาดหวังว่าไป ประโยชน์ผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตจากการลงทุน ดังนั้นราคาหุ้นที่ผู้ลงทุนยอมจ่ายในวันนี้จึงเป็นราคาสำหรับสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้รับในอนาคต กล่าวคือราคาหุ้นที่เปลี่ยนแปลงไปน่าจะเกิดจากการที่ผู้ลงทุนคาดการณ์ว่าสิ่งที่ตัวเองจะได้รับในอนาคตทั้งในรูปแบบของเงินปันผลและส่วนต่างราคาที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเช่นอะไร ถ้ามีผู้ที่คาดการณ์ว่าจะมีการลงทุนในหุ้น เอ บี ซี จะได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลมากขึ้น ก็จะทำให้บุคคลนั้นยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อหุ้น เอ บี ซี ในราคาที่สูงขึ้น ราคาหุ้น เอ บี ซี มันก็จะสูงขึ้นด้วย ในทางกลับกันนะคะ ถ้าผู้ลงทุนคนหนึ่งคาดการณ์ว่าหากลงทุนในหุ้น เอ บี ซี ณ ปัจจุบัน และจะถือต่อไปอีก สองถึงสาม เดือนแล้วถึงขายต่อ อาจจะได้ราคาขายต่อน้อยกว่าตอนที่ซื้อมา ผู้ลงทุนคนนั้นก็จะไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อหุ้น เอ บี ซี ณ ราคาปัจจุบัน แต่จะยอมจ่ายในราคาที่ต่ำกว่า เพื่อเป็นการชดเชยกับความเสี่ยงที่คาดว่าตัวเองจะเผชิญในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ดังนั้นราคาหุ้น เอ บี ซี ก็จะปรับลดลงค่ะ สรุปง่ายๆก็คือราคาหุ้นณปัจจุบันจะถูกกำหนดมาจาก สอง ปัจจัย หนึ่ง ผลตอบแทนที่นักลงทุนคาดว่าจะได้รับทั้งในรูปแบบของเงินปันผลและส่วนต่างของราคา สอง ความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนจะต้องเผชิญจากการลงทุนในหุ้นค่ะ โดยผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับแล้วก็ความเสี่ยง เขาจะเอามากำหนดตัวมูลค่าที่แท้จริง แล้วก็จะส่งผลต่อราคาของหุ้นด้วยคำถามต่อมาที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์เขาชี้แจงไว้นะคะ แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดปัจจัยระดับของเงินปันผล ราคาหุ้นที่คาดว่าจะขายได้ และความเสี่ยงจากการลงทุนคำตอบก็คือแนวโน้มผลกำไรในอนาคตของบริษัทค่ะ ซึ่งเกิดจากผลการดำเนินงานของบริษัท รูปแบบของบริษัท การก่อหนี้รวมไปถึงภาวะอุตสาหกรรม ภาวะเศรษฐกิจ และภาวะการลงทุนในช่วงนั้นๆด้วยปัจจัยต่างๆที่กำหนดราคานี้นะคะ ถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่นำมาจัดกลุ่มกันได้นะ อย่างที่หญิงบอกไปทั้งภาวะอุตสาหกรรม ภาวะเศรษฐกิจ ภาวะการลงทุน แล้วมันจะดูยังไงล่ะ แน่นอนถ้าภาวะเศรษฐกิจดี ราคาหุ้นก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าผู้ลงทุนมองว่าเป็นโอกาสดีที่บริษัทที่เราเลือกลงทุน เขาอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้ หรือว่าจะขาดทุนน้อย ดังนั้นเราก็เลยกล้าที่จะเข้าไปลงทุนในช่วงนั้นด้วยนะคะภาวะอุตสาหกรรม ถ้าอุตสาหกรรมใดอยู่ในช่วงขาขึ้น ราคามันก็จะปรับเพิ่มขึ้นด้วย เนื่องจากผู้ประกอบการก็คาดการณ์ว่าทางผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ลงทุนเลยนะ คาดการณ์ว่าผลประกอบการของบริษัทในอุตสาหกรรมนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นตามอุตสาหกรรม แต่ว่าถ้าในทางตรงกันข้ามอุตสาหกรรมเขามีการปรับตัวลดลง เราไม่กล้าเข้าไปลงทุน ราคาหุ้นมันก็จะมีการปรับตัวขึ้นปรับตัวลงมาเช่นเดียวกัน รวมไปถึงผลการดำเนินงานของบริษัทนั้นๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปรเช่นเดียวกันนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของผลการดำเนินงานของบริษัทโดยตรง แต่มันต้องขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ประเภทของบริษัท ประเภทของธุรกิจ กลยุทธ์ของบริษัท รวมไปถึงตัวของผู้บริหารด้วย ว่าเขามีความสามารถมากน้อยอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้ามีความสามารถดีก็จะทำให้ผลประกอบการของบริษัทดี แล้วก็ไม่ลดลงมาก มันก็จะไปอิงกับราคาหุ้นด้วยที่จะไม่มีการปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแน่นอนถ้าเราดูกันภาพรวมตัวหุ้นหรือว่าอุตสาหกรรมที่เราจะเลือกลงทุน ตามภาวะเศรษฐกิจ ตามภาวะอุตสาหกรรม แล้วก็ตามภาวะการลงทุนถ้าสามตัวนี้ดี ราคาหุ้นก็จะดี แต่ว่าถ้าสามตัวนี้แย่ ก็ต้องไปดูด้วยว่าบริษัทของเขามีการรับมือมากน้อยยังไงกันบ้าง ถ้าไม่ได้รับมือหรือว่าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ราคาหุ้นก็จะมีการปรับตัวลดลง อาจจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของบริษัท แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นด้วยนะคะ ก็ เป็นในเรื่องของเทคนิคจะเรียกว่าเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นบทความที่นำมาแชร์กันดีกว่า เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลือกหุ้นตามเพื่อน เลือกหุ้นที่นักวิเคราะห์แนะนำโดยไม่รู้ว่าหุ้นที่เราเลือกมันเป็นหุ้นประเภทไหนเป็นบริษัทอะไร หรือว่าอาจจะยังไม่ได้รู้ในเรื่องของข้อมูลที่ว่านอกจากเราจะรู้จักบริษัทเขาแล้ว เรายังต้องรู้ไปถึงไส้ในในเรื่องของงบการเงิน หรือว่างบดุลของเขาด้วย เพราะตัวเลขหลายๆตัวเลขเนี่ยมันถือว่าเป็น ตัวบอกในเรื่องของทิศทางในอนาคตของราคาหุ้นนั้นๆที่เราลงทุนได้นะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากพลาดการลงทุนค่ะ นอกจากศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่าฟังบทวิเคราะห์บทความที่ทั้งหญิงแล้วก็พี่แพนเอามาแชร์กันแล้ว มาเล่าให้ฟังกันแล้วนะคะ Market Today ของเราก็ยังจะมีในเรื่องของประเด็นสาระดีๆ รวมไปถึงการพูดคุยกับนักวิเคราะห์เป็นประจำมาฝากกันทุกๆบ่ายสองโมงแบบนี้นะคะ แล้วทุกๆคนสามารถติดตามย้อนหลังกันได้นะคะทั้งผ่านทาง Facebook YouTube รวมไปถึงทางด้านของ Podcast กันด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ติดตามคลิปกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ดาวเป็นกำลังใจหญิงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ ที่จะคัดสรรข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสองกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ